เราชื่อนัท ส่วนยายเนี่ย ชื่อเฟิร์น
เราชื่อกล้วย
ไม่ได้ถาม
เรานนท์
มันปิ๊งสาวแล้วที่มหาลัยอ่ะเนื้อคู่
เขาก็แค่น่ารักดี แต่แต่แต่กูไม่ได้ชอบนะเว้ย
กูไม่ได้ชอบนะเว้ย กูไม่ได้ชอบนะเว้ย ควาย
พี่นนท์จะไปเดทกับสาวค่ะ
เฮ้ย นี่ลูกแม่กำลังจะมีแฟนเหรอ
ว่าแต่มึงเหอะ
ทำไม
บอกชอบเขาไปยัง
เฮียพูดปกติมึงพูดไม่รู้เรื่องเลยมึงจะให้กูบอกชอบอะนะ
มึงก็กล้าหน่อยสิวะ ระวังคนอื่นฆ่าไปแดกนะเว้ย
คอยาวเป็นยีราฟแล้วมั้ง
เฟิร์น เราชอบเฟิร์นนะ
เราก็ชอบเหมือนกัน
แค่อบอุ่นด้วยไอแสงแดด จากตะวันเดียวกับเธอก็พอ ไม่ค่อยต้องอบอุ่นด้วยกันอยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน ปลายทางสลุงของเธอ อาจจะไม่มีเรายืนตรงนั้นด้วยกันแต่ฉัน I want you to know ว่ารักไม่ได้มีแค่แบบที่อยู่ข้างกันอย่างเดียว
แกสองคนนะใส่เสื้อกันมาเหรอ
เปล่านะ
เปล่านะ
เออบังเอิญแหละ
เออ บังเอิญเว้ย บังเอิญเพื่อนเราก็แต่งหล่อมาเหมือนกัน มึงเซ็ตผมนะกูรู้
เฟิร์นก็ปัดแก้มแดงมาแล้วนะเว้ย
แต่งเหมือนเดิมทุกวันแหละ
แค่อบอุ่นด้วยไอแสงแดด จากตะวันเดียวกับเธอก็พอ ไม่ค่อยต้องอบอุ่นด้วยกัน อยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน